เราไ, okay. ไม่เดินวะเออเดินดิโอ oh. ๊ประกาศวะกดไปกดไปไม่ดูถูกประกาศวะ อยากโมบุกแบบเลยนะคุมที่ว่างมีไม่ค <uh ่อยพอคุมยูนิตไม่ค่อยถนัดโอเคเดี๋ยวรัฟแมนตัวนี้ตามเก็บทงมา We have the rifle squad waiting for orders. เราตามด้วยผ่าผ่าห้องพักหนึ่งแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เจอห้องมาเจอโอ้โหบักสุดยอดมากอยู่ดีอาการเหมือนดิสคอนเนกกับคุมยูนิตไม่ได้เลยเลยแบบโอ,โอเคเขาอเกมมันไม่อยากให้เราเล่นแล้วก็ออกก็ได้ชี้เรียอยู่แล้ว จริงปกติจ้าผมก็ชอบไปไปบุกแนวหน้าก่อนนะไม่ติ้ปัญหาอะไรนะดีครับอร์อนี้ไม่รู้อะไรแต่สภาพมันเหมือนปืนกลมากกว่า ผมนะไม่ปืนกลว่าจะอยู่ข้างหลังกูวิ่งไปแล้วติดปืนกลที่สุดตอนเนี้ทางโอ้ What you step on it? ก็ลูดูเน้นปกติผมจะแนะนำให้เล่นเป็นลูดูเน้นมากกว่าเไปวดไปดไปดไปไ่ชนะละไปตัปต้งหลักอะ

Ready. Up. Right. We're go. Looks like up. Heavy ready heavy truck ready to, move truck. Ready to deploy go Look get ready up Gather round. Yeah. Ready. We're cannon on target We're not get the lead out. let's go the the let's ready to out. Let's get moving, let's get moving. Capture point is being overrun ปืนไปไหนหรอบอปืนไปนี่ไป,ไปนูป่น,นใช่ไหมดไ,ดได้ได้ได้ รอออกต,ตัวตัวจะได้นี่หว่าชิบโอเคได้ละไปยิงทำไมยไปยิงทำไม,ไมให้เจ็บตัวฝัว่งอัพป,ปืน เทเลร์มายังไม่มีอะไรเลยวนี้พวกความชัวร์ก็อัพอยู่ดีแหละพอดีเพื่อนคิดถึง4-2ไหมน้อยเดินหลบนี่หว่าร้ายร้ายร้ายโอเคได้น้ำโอ้โหน้ำมันคู่ขอแล้วกันเดี๋ยวให้เขามาปลดเราเบคอนตุ่ม

สิ่งนี้ฉันขอมอบให้นายแก่บักไปแล้วแก่ดีเล่ออไปจุดห้าศูนย์ดีเพื่นปล่อยไปเคลีย มีเวลาไม่เยอะเพราะนั้นผมจะวิ่งไปเลยไม่ยังไม่เยอะเลยวิ่งไปตรวจระเบิดก่อนระเบิดไม่มีเคลียเพราะว่าถ้าเล่นสัวแล้วโดนระเบิดมือแตกขึ้นมามันเป็นอะไรที่ปักอ,อัพสุดเลยโอ้โถ่ยิงคนไม่ดีนะครับ oh, okay. แต่บอกจะดีก็ดีเกิน็อปสต็อปแด้กอดแดมแท้ง แตกเลียเลียคุ้มเลียคุ้มเลียคุ้มไม่จะไปหวังอะไรกับทหารอ r m o r ready เก้เทียบหมดละไม่มีกับระเบิดไม่มีกับระเบิดไม่มีกับระเบิดก็ขอแล้วกันขอกับระเบิดด้วยด้วยความปลอดภัตรงนี้ผมยังไม่เข้านะคือผมวิ่งมาถึงตรงนี้ผมก็อยู่แค่ตรงเนี้ย

เดี <cin stereotype> ๋ยวคือ uh, ่ uh, ือสนามคนร่มไม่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 คีย์บอร์ดไม่มีอะไรหายละโหเว้ยโหเว่ย่า The out oh, it's task us out. Crew ready. The pass complete. Crew lady. Lady, lady what are you oh. stations. All stations. Droughts are sniffing around, are sniffing around round of assets. Tactical point need capture. All right. nice and easy. เงี้ก,ก,กาศตอน9โมงก็จะเป็นงี้แหละ,ะรจริงๆแบบที่โลกคืาอาโดาเมเจอร์ Under the balls, get to that point. Take it fire! Ready! For Ready. Stand fire! Ready, Ready. That. Get over there! Get man! The so the oh back. capture point is being overrun. we got our Oh. Major. ก็วีเหรอวะบอลไปก็จะอ้อเดี hey, ๋ยวขุดไฟเว้ยังไงเพื่อนตรงไงเพื่อนก็จะอ้อเฮ้ยน้ำมัน โปรตอไทป์ MG42 มิ่ง feel complete everyone stay alert enemy neutralized มันก็จะ ไฮริคไฮรีวอร์ดหน่อยอะนะสเสด็จได้ที่เขาแก้เรื่องทัมมิ่งทัมมิ่งปืนใหญ่ชา้าปืนช้าไปปุ่ปืนกลเลยรอดคีย์บอร์ดไม่ได้ซื้อใหม่ก็เป็นเทียรบเลย